บรรยากาศครับ ประดับประดาด้วยดอกไม้นะครับ ดอกไม้สด ดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลยครับ สองฝั่ง โอ้ครับ ตอนนี้อากาศไม่ร้อนด้วยครับ ดอกไม้ก็สวย ดอกกล้วยไม้สวยมากเลยครับ น่าจะเป็นนักท่องเที่ยวหรือว่าต่างชาตินะครับ เดินมาเที่ยวชม บรรยากาศ แถวนี้ สวยมากครับ เมืองครับข้างหน้าครับ พระมหาราชวังครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็มาถึง ด้านข้างนะครับ พระบรมมหาราชวัง แล้วก็ ซ้ายมือ ฝั่งนี้ก็เป็นศาลหลักเมืองนะฮะ บรรยากาศครับ โอ้โห มีรถ นักท่องเที่ยว เปิดประทุน สวยงามมากเลยครับ มหาราชวัง พระบรมมหาราชวัง เดี๋ยวไป เข้าไปไหว้ศาลหลักเมืองกันครับ ไปไหว้ศาลหลักเมืองกันครับ เดี๋ยวซื้อดอกไม้ก่อน ชาวต่างชาติก็เยอะอยู่ครับ
นะครับชุดละ60 บาท ของเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับเพื่อเป็นสิริ
ครับ มาข้างในนะครับบริเวณศาลหลักเมือง
มีให้เจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ
เราต้องมาไหว้ ศาลหลักเมืองก่อน
มาใช้ดอกไม้ธูปเทียนทองผ้าแพรสี ชุดละ60 บาทนะครับเมื่อท่านถึงประชาสัมพันธ์ของศาลหลักเมือง ก็เชิญได้ที่ด้านหน้า
จุดที่ 4ศาลเทพารักษ์นะครับ
สำนักงานกิจการศาลหลักเมืองของเรานะครับ เราจัดไว้ชุดละ60 บาทอีกจุดหนึ่งก็ทำบุญใส่ตู้ตาปกจะได้ปกปักรักษาคุ้มครอง ให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเสร็จแล้วก็ลงมาจุดที่สองก่อนจะถึงจุดที่สองท่านก็จะเห็นกองนะครับ
ก็มีจุดเข้ามาเรา
ท่านก็ตีกองบอกกล่าวเจ้าพ่อหลักเมืองว่าได้เข้ามากราบไหว้เจ้าพ่อหลักเมืองแล้วขอให้เป็นหลักฐานรากฐานที่มั่นคงนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูตามจุดนะครับอย่างที่ ท่านพูดเมื่อกี้ครับ จุดที่หนึ่ง หอพระพุทธรูป
แล้วก็ตีฆ้องเอาฤกษ์เอาชัยนะครับก่อนจะเข้าสู่จุดที่สอง
เราจะไหว้ตามจุดอย่างนี้นะฮะ
แล้วก็กล่าวคำถวายดอกไม้ธูปเทียนทองผ้าแพรสี
จุดที่หนึ่งหอพระพุทธรูปจุดที่สอง ศาลาถวายเครื่องสักการะ
นะครับ
จุดที่สามองค์พระหลักเมือง
แล้วก็ปิดทองพระคลังมหาสมบัติเพื่อเปิดพระคลังเปิดเพราะเราไม่รู้ว่าวันที่เราเติมให้นั้นเป็นอริศัตรูกับวันเกิดเราหรือเป็นมิตร
จุดที่สี่ศาลเทวรักษ์และจุดที่ห้าคือเติมตะเกียงน้ำมัน เรามา รับเครื่องสักการะกันครับ
เราก็เลยให้เติมเฉพาะวันเกิดวันเดียว
มาไหว้จุดที่หนึ่งก่อนนะครับเพื่อนๆ สามครั้งครับเราตีกันสามครั้งครับ เราไปจุดที่สองครับ โอเคครับพอจุดที่สองเราก็มาก
นะครับไม่รู้
ล่าวบูชาสักการะองค์พระหลักเมืองนะครับ ครับพอเสร็จแล้วนะครับเราก็มาถวาย
ใดยังไม่ได้
ดอกไม้ ธูปเทียนตรงจุดนี้นะครับแล้วก็มา ปิดทองพระสยามเทวทิราชนะฮะ หรือพระพุทธโสธร
ศาลเก่า
ตรงจุดนี้นะครับ
ก็เดินได้นะครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราไปจุดที่3ต่อนะครับ
ศาลาใหญ่
ตรงจุด2นะครับผมลืมบอกไปมี
ดู
ที่
นะครับในเจ้าหลักเมืองประดิษฐาน
เสี่ยงเซียมซีด้วยนะครับแล้วก็มีใบให้เรายืนอ่านในตรงนี้
ของรัชกาลที่หนึ่งและศัตรูกับวันเกิดเราหรือเปล่า
นะครับ อีกจุดหนึ่งครับพระคลังมหาสมบัตินะครับ
ท่านใดจำวันเกิดไม่ได้ให้ท่านไปเติมที่พระเกศถ้าท่านใดอยากเติมให้ญาติพี่น้อง
ปิดทองพระคลังมหาสมบัติ แล้วก็ ไปจุดที่3นะครับเราจะไป
ไม่ว่าจะเกิดวันไหนก็ให้ไปเติมที่พระเกศองค์เดียวนะครับ
พันผ้านะครับ ศาลหลักเมืองจำลอง
ยกเว้น
ครับเราก็มา
หรือท่านใดอยากถวายละครลำนะครับตอนนี้พักเที่ยงแต่จองเที่ยวลำไม่ได้นะครับราคาก็
ศาลหลักเมืองจำลองนะครับเสร็จแล้วก็ ไปที่
400 บาทต่อหนึ่งเที่ยว
จุดที่ 3 องค์พระหลักเมืองนะครับ
ลำให้ท่านนะครับ
คือตรงนี้นะฮะ
ลำแก้บนลำถวายลำขอพรนะครับเที่ยวลำได้เลยนะครับ
ก็จะขึ้นไปเข้าไปข้างใน องค์พระหลักเมือง
เราจะออกมาลำประมาณโมง
อันนี้อ่างถวายดอกไม้
บ่ายโมงครึ่งนะครับ
อ่างถวายดอกไม้
จะเริ่มลำ
นะครับเราก็จะถวายตรงนี้
แต่ตอนนี้เราไปถึงเที่ยวที่ไหนแล้วก็ยังไม่รู้บอกข่าวเฉพาะหลักเมืองว่า ได้เที่ยวที่ตรงนี้นะครับ
ก้าวข้ามก้าวข้าม ศาลหลักเมืองศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครนะครับ เพื่อนๆ ครับเมื่อมาถึงเราก็กล่าวคำสักการะองค์พระหลักเมืองนะครับ ตามที่ท่านได้เขียนไว้นะครับตั้งนะโม3จบแล้วก็ตามด้วยคำสวดมนต์นะฮะบทสวด พอสวดเสร็จแล้วอธิษฐานเสร็จแล้วเราก็ไปวางดอกไม้นะครับธูปเทียน บรรยากาศข้างในศาลหลักเมืองนะครับ ศาลหลักเมืองที่ กรุงเทพมหานครนะครับมีสองศาล องค์พระหลักเมืองครับ จุดที่ 4 ครับศาลเทพารักษ์นะครับ เดี๋ยวเรา เข้ามาจุดที่ 4 มาไหว้สักการะ ในนี้นะครับจะมีพระการชัยศรี พระทรงเมืองพระเสื้อเมือง เจ้าหอกลาง เจ้าเกตตะคุบนะครับ เราก็มาสักการะมาไหว้บูชา
พระทรงเมือง พระการชัยศรี
จุดที่ 5 เป็นเติมน้ำมันตะเกียงนะครับ
เจ้าเกตคุปเจ้าหอกอง
เราจะมาเติมน้ำมันตะเกียง
แต่ละพระองค์นะครับ